ກາບສະບາຍດີ ແລະກໍສະຫວັດດີທຸກຄົນທີ່ກຳລັງຕິดตามຮັບຊົມໃນຊ່ອງ ama PKP Channel ເນາະ. ມື້ນີ້ຢູ່ກັບຂ້ອຍຄຳວັນອີກເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ແລ້ວກໍຕາກ້ອງອາຄານ້ອຍເນາະ. ນີ້ ຄືມື້ນີ້ພວກເຮົາຊິມາເກັບຫອຍເນາະ ຫອຍຢູ່ນາເນາະ ຫອຍປາກກວ້າງເນາະ. ຄືຫອຍມັນປາກກວ້າງໆ ແລ້ວຊິເອີ້ນວ່າຫອຍປາກກວ້າງເນາະ. <laughs> ດຽວຕິດตามຍາວໆໄປທຸກຄົນ. ນີ້ແບບນີ້ແຫຼະ ນີ້ເຮົາຊິເກັບໄປເນາະ ຊິເກັບກິນອາຫານມື້ທ່ຽງນີ້. ຄືບັນยากาศโคตรดีเลยทุกคน ຢູ່ນາ ລົມພັດອ່ອນໆ. ແນ່ທຸກຄົນ ບັນยากาศโคตรดี. ເຮົາເກັບ ຫຼັງຈາກທີ່ເກັບແລ້ວ ເຮົາຊິຕົ້ມ ແລ້ວກະເອົາຕົວນີ້ອອກເນາະ ແລ້ວກໍເອົາໄປຂົ້ວຕື່ມອີກ ມັນຈຶ່ງແຊບເນາະ. ຕົ້ມໃຫ້ມັນຕາຍພໍເນາະ ບໍ່ຕ້ອງຕົ້ມໃຫ້ມັນສຸກກໍໄດ້. ເກັບໄປແບບນີ້ນະທຸກຄົນ. ດຽວຫຼັงຈາກທີ່ເກັບຫອຍເສັດແລ້ວ ເຮົາກໍຊິຊອກຜັກກູດ ຫຼືວ່າຜັກນອກເນາະ ຜັກຕ່າງໆແຫຼະ ຫຼາຍໆຊະນິດ ຊິໄປທຳອาหารกินอยู่เถียงนาเนาะ. ตอนนี้พี่เขยกำลังก่อไฟอยู่พู้น ກາຍ. ດຽວເຮົາຊອກຂອງກິນກ່ອນ ຊອກເກັບຫອຍ ແລ້ວກໍຊອກເກັບຜັກກ່ອນ.
เย็นสบายทุกคน ດຽວຊິເອົາຕົວນີ້ຈ້ຳແຈ່ວກິນເນາະ ຈ້ຳພິກ ຈ້ຳແຈ່ວ ແຊບ ບາດນີ້ คือรสชาติมันจะออกหวานๆ แล้วก็เปรี้ยวๆ นิดนึง แล้วก็ฝาดเนาะ ฝาดหน่อยหนึ่ง <laughs> ເພາະວ່າບໍ່ຮູ້ພາສາໄທເນາະ ຝາດເອີ້ນແນວໃດ. ດຽວເຮົາຊິເອົາໄປຈ້ຳແຈ່ວກິນເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ ຍອດມັນ ເອົາຍອດ ຫຼືວ່າເອົາອັນນັ້ນກໍໄດ້. ດຽວເຮົາຊິຫາອາຫານເກັບໄປ โดยเฉพาะอาหารชนิดที่กินได้เก็บไปหมดทุกคน ถ้าให้ทุกคนเลือกระหว่างหอยนี้กับหอยปากกว้างใหญ่ๆ นี้ ทุกคนจะเลือกตัวไหน ທຸກຄົນຄິດວ່າໂຕໃດເນາະແຊບກວ່າ? ແຕ່ສະເພາະຕົວຂ້ອຍ ຂ້ອຍວ່າໂຕນ້ອຍແຊບກວ່າເນາະ ເພາະມັນຊິມີລົດຊາດແລ້ວກໍມັນໆ. หอยปากกว้างมันบ่ค่อยมีรสชาติเนาะ มันใหญ่เกิน <laughs> ໂອເຄ ຕອນນີ້ເຮົາຊິເກັບຜັກກູດກ່ອນເນາະ.
นี่อาหารซูเปอร์มาร์เก็ต อาหารเมนูพิเศษแบบน่ากิน น่ากิน แซบๆ ໃຜກໍສາມາດເຮັດໄດ້ເນາະ. ອ້າຍ ດຽວໄປຖ້າຊົມນຳກັນນະທ່ານຜູ້ຊົມ. <laughs> วันนี้ผมจะมาทำอาหารที่น่ากินที่สุดให้ทุกคนดูนะครับ ໃຜຢາກຊິມກໍມາທ່ຽວຫາເອົາເນາະ ຊິແຕ່ງໃຫ້ກິນໂລດຢູ່ດອກ. ດຽວເຮົາຊິເອົາອາຫານຫຼາຍໆຢ່າງໄປແຕ່ງເນາະ. ໜ້າຕາໜ້າກິນ ໜ້າກິນ ຈະໜ້າກິນສ່ຳໃດນີ້ ດຽວຄ່ອຍໆຕິດຕາມໄປນະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາເກັບຜັກກູດກ່ອນ. ນີ້ອາຫານຊຸບເປີມາເກັດຂອງເຮົາ. ນັ້ນ ຕາກ້ອງອາຄານ້ອຍໄປເກັບກ່ອນແລ້ວ. น่ากิน น่ากิน นี่
ลูกมันลูก
ตอนนี้พี่เขยก็กำลังทำกระรอกนะ กำลังถอนขนกระรอก ถอนเสร็จแล้ว ໄດ້ອາຫານຫຼາຍຢ່າງເຕີບມື້ນີ້. ຕອນນີ້ເຮົາກະຊິທຳການຕົ້ມຫອຍເນາະ ຫອຍປາກກວ້າງໃຫ້ມັນຕາຍ ແລ້ວກະຈຶ່ງຄ່ອຍແກະເປືອກອອກເນາະ ແລ້ວມາໝົກໃສ່ຜັກກູດເນາະ. นี่ นี่ทุกคน จากนั้นเราก็แกะออกนะ แกะเปลือกมันออก ตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ โอเค ตอนนี้เราจะทำอาหารกันนะทุกคน นี่ อาหารแต่ละชนิด นี่คือข้าวนะ เจ้าข้าวอยู่ นี่คือเนื้อกระรอกเนาะ นี่พี่เขย นี่อาหารบ้านๆ นี่คือเนื้อกระรอก แล้วก็นี่คือน้ำแกงมันเนาะ อันนี้ก็คือผักชนิดกินดิบเนาะ ชนิดกินดิบ และนี่ก็คือผักกูด นี่ก็คือหอยปากกว้าง พริก นี่อาหารน่ากิน น่ากิน ข้าวเหนียว ດຽວເຮົາຊິກິນກັນເນາະ.
โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาสิกินข้าวกันเนาะ กินกับพี่เขยแล้วก็ลูกของพี่เขยเนาะนี่เนาะ เป็นผู้หญิงเด้อ บ่แม่นผู้ชาย <laughs> หลายๆ คนอาจสิเข้าใจผิดเนาะ เพราะว่าผู้หญิงเนาะ ลูกสาวเนาะ บ่แม่นผู้ชาย คืออาข่าน้อยเนาะ เป็นผู้ตัดผมเนาะ ตัดผมให้มันสั้นๆ เนาะ มันก็เลยดูเหมือนผู้ชายเนาะ แต่ที่จริงเป็นผู้หญิงเด้อ โอเค เฮาบ่เว้าแล้วนะ เดี๋ยวนี้เฮากินข้าวก่อน เห็ดผักกูด
เดี๋ยวนี้วะ
หอย
เอาหอย แล้วก็เอาผักจานเจียว แซ่บ อร่อย
นี่ใส่แบบนี้ นี่คือตับมันเนาะ เฮาบ่มักกิน เฮาสิกินเนื้อมัน นี่เนื้อกระรอก สุดยอด ตัวนี้คือผักนอกแล้วก็หอยเนาะ ใส่ปนกัน สุดยอด โอเค ทุกคน ตอนนี้เฮาสิให้ตากล้องกินแด่เนาะ 15 ปา เราจะกันลักกันเลยเดี๋ยวสิ
แซ่บอยู่ อันใดก็เป็นของธรรมชาติหมด บ่มีอันใดใส่ปุ๋ย
แซ่บบ่
แซ่บ
เดี๋ยวให้พี่เคอกินโชว์ดู จัดไป แล้วก็ใส่หอยปากกว้างนะ ใส่ปนกัน
อร่อยดี
อร่อยดี โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาสิกินข้าวจริงจังกันเนาะ นี่คือลูกสาวเด้อ บ่แม่นลูกชาย คือหลายๆ คนเห็นคอมเมนต์อยู่ช่องอาข่าน้อยเนาะ แต่มันที่จริงมันเป็นลูกสาวเนาะ อาจจะนอกไหลจะได้ อาจจะได้ นอกจากรอเจีย อาจจะนอกจากรอ อาจจะสักอย่าง ฟูจ่า ฟูจ่า อาจจะสิ ฟูจ่า อาจจะสิ ໂອເຄທຸกคน ตอนนี้เฮาก็อิ่มแล้วเนาะ กินบ่หมด กินเล่นๆ อยู่ โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีประมาณนี้เนาะ ถ้าใผมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามในช่อง ama pkp channel เนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย.